สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูฝ้ายกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูฝ้ายก็จะพาเด็กๆมาเรียนในหน่วยเกษตรกรน้อยนั่นเอง ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนกับเกษตรกรน้อย ครูฝ้ายก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับอุปกรณ์ในการทำเกษตรกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ อุปกรณ์การทำเกษตรนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปดูพร้อมกันกับคุณครูฝ้ายเลยค่ะ จอบใช้สำหรับขุดดินหลุมใหญ่ เมื่อเวลาเราใช้เสร็จแล้ว เราก็จะทำความสะอาดโดยการเคาะดินออก และล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วทาด้วยน้ำมันเพื่อไม่ให้เกิดสนิมนะคะเด็กๆ เก็บไว้ในที่ปลอดภัยอย่างเป็นระเบียบค่ะ พลั่ว ใช้ตักดิน ตักปุ๋ย หรือขุดหลุมขนาดเล็กๆที่ไม่ลึกค่ะ หลังจากที่เราใช้งานแล้ว ล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วก็ทาด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม เก็บให้เข้าที่เรียบร้อยค่ะ เสียม มีไว้สำหรับขุดดินให้เป็นหลุมค่ะเด็กๆ ไว้ทำความสะอาดเหมือนกันเลย เคาะดินออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม แล้วเก็บไว้ที่ปลอดภัยอย่างเป็นระเบียบค่ะ บุ้งกี๋ ใช้ขนดิน ปุ๋ย เศษใบไม้ ใบหญ้า หลังจากที่ใช้แล้ว ล้างทำความสะอาด ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ช้อนปลูก ใช้ขุดย้ายต้นกล้าไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้ว ล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วทาด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม เก็บให้เข้าที่เรียบร้อยค่ะ ส้อมพรวนดิน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนในดินแข็ง เพราะจะหักและระงอได้ หลังจากที่เด็กๆใช้เสร็จแล้ว ควรทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง ทาด้วยน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นกล้า หรือพืชที่อยู่ในกระถาง เมื่อเราใช้เสร็จแล้ว เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้จากอุปกรณ์ในการใช้ทำการเกษตรแล้ว หลังจากนี้ครูฝ้ายก็จะพาเด็กๆไปปลูกต้นหอมกัน ให้เด็กๆหาอุปกรณ์จากที่มีในบ้านของเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆปลูกต้นหอมของตัวเองเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปต้นหอมของเด็กๆส่งมาให้คุณครูดูกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะปลูกต้นหอมกันแล้ว ไปดูคลิปการปลูกต้นหอมพร้อมกันกับคุณครูฝ้ายกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ